สวัสดีครับไบร์ทนะครับรพีพงษ์ทัพสุวรรณครับ
ตอนนี้ต้องเรียกว่าคุณใหญ่
อ๋อ
<laughs> เป็นยังไงตอนนี้แบบคนเรียกคุณใหญ่ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยไหม
<laughs> ก็ ก็คนรู้จักบทบาทนี้เอ่อคนรู้จักไบร์ทกับจากบทบาทนี้ก็มากขึ้นครับเวลาออกไปไหนแบบบางทีไปกินข้าวไปร้านอาหารอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าพี่ไบร์ทขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะครับเออ
เออ
แบบดูคุณใหญ่ดูหอมกลิ่นความรักอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
เออเป็นไงได้ยินแล้วชื่นใจไหมว่ามีคนติดตามผลงานเรา
ชื่นใจครับก็ดีใจครับแบบเออหายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลย
<laughs> ใช่ครับ
อืมเข้าไปอ่าน feedback บ้างไหมเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออ่านประจำเลยครับก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยเอ่อไม่ได้ดีแค่ในตัวของ
อืม
นักแสดงนำอย่างเดียวนะครับก็จะดีทุกๆทุกๆส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าผมชุดไฟกล้องหรือว่าบทพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยแบบโดนชมทุกๆทุกๆส่วนเลยอย่างเงี้ยก็
อืม อืม อืม
คนที่ทำงานก็น่าจะหายเหนื่อยทุกทุกทุกฝ่ายครับ
เออมีการแบบคุยกันเบื้องหลังในคุยกันแบบหลังบ้านไหมในกองอะไรเงี้ยแต่ละคนว่ายังไงอย่างพี่พี่ทีมงานหรือผู้กำกับหรือแบบทุกคนเขาว่ายังไงกันบ้าง
ก็ ไบร์ทก็คุยกับพวกพี่ตีพี่บอสหรือว่าพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยเขาแบบนัดเจอกันเรื่อยๆบ้างก็ได้ได้คุยกันครับก็
อ่า อ่าอ่า อ่า อืม
พี่ๆเขาก็เออชื่นใจครับเพราะว่ากระแสก็ค่อนข้างดี
อืม เออถือเป็นกำลังใจหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
อืมมันมีคนแบบว่าเขาเรียกตัดแบบว่าคัดหรือซีนอะไรอย่างเงี้ยมาลงทั้ง TikTok หรือว่าเป็นคลิปสั้นๆอย่างเงี้ย
ครับ
ได้เข้าไปดูบ้างไหมเวลาเขาตัดอะไร
เข้าไปดูบ้าง <laughs> เข้าไปดูบ้าง
เออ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 
เออเขาก็จะแบบว่าเป็นซีนแบบจิ้นๆน่ารักน่ารักแต่ก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะคู่เราคู่เออ
เออคู่ผู้หญิงเนาะ
เอื้องพึ่งเมยก็มีหรือว่าจะเป็นเออเมยกับกับมิ่งอะไรอย่างงี้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็
เออ
เรียกว่าก็มีความน่ารักของหลายๆคู่อยู่ในเรื่องเลยครับ
เราแอบไปจิ้นคู่อื่นด้วยใช่ไหมเราอะ
หมายความว่าไงนะครับ
ไปจิ้นคู่อื่นเขาด้วยใช่ไหม
อ๋อมีแซวๆบ้างอะไรเงี้ยเพราะมันก็ไม่ได้มีแค่หวานแค่คู่เราคู่อื่นมันก็มีหรือว่าคู่อื่นมันก็น่าติดติดตามเหมือนกัน
เออ เออ เออแต่พี่จะเจอคลิปนี้บ่อยคลิปที่คุณใหญ่แสนงอนเหลือเกินน้องพีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> มันมันผัดกันจริงๆตัวฝั่งนู้นเขาก็มีงอนบ้างอันนี้ถึง
เออ เออ
ถึงตาตาเรางอนเขาบ้างอะไรเงี้ย
เออเออ
บางคนก็จะแบบมาคอมเมนต์บอกว่า งอนยาวนานสามสิบหกชั่วโมงเป็นขนตาเลยอะไรเงี้ยมันก็แบบตลกตลกดี
เออแล้วมีอันไหนที่ไปชอบไหมเวลาเขาไปอ่านอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยจริงๆก็ชอบเยอะเลยนะครับแล้วเราไปก็เป็นมีมค่อนข้างเยอะด้วยไม่อย่างเรื่องงอนหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ
เออเออ
และยิ่งพวกแบบ behind the scene ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
เออเออ
เออมันสนุกอะเวลามันดู feedback แล้วมันค่อนข้างแบบพอมันเป็นกระแสบวกมันก็ค่อนข้างชื่นใจเนาะเราก็จะอ่านเรื่อยๆแล้วคนก็ชมทั้งตัวเนื้อเรื่องตัวบทประพันธ์อะไรต่างๆด้วยมันก็ ก็ก็ก็ดีอะครับ
อืมแล้วไบร์ทเห็นตัวเองในบทเนี้ยเป็นยังไงบ้างพอเราได้ดูแบบว่าเต็มเต็มจนมันใกล้จะจบจนถึงตอนเนี้ยแล้วเราเราชอบตัวเองในบทนี้ยังไงบ้าง
ครับ เออชอบตรง จริงๆไบร์ทก็เต็มที่กับทุกเรื่องเลยแหละครับแต่ว่าเรื่องนี้ไบร์ทรู้สึกว่าพอมันเล่นออกไปแล้วแบบกระแสตอบรับมันค่อนข้างดีแล้วคนที่ที่เขาเห็นนะคนเขาค่อนข้างชื่นชอบกันเยอะมากอันนี้เป็นสิ่งที่ไบร์ทแบบค่อนข้างชื่นใจมากกว่าไบร์ทไบร์ทไม่รู้หรอกเวลาไบร์ทเล่นออกไปอ่ะไบร์ทสื่อออกไป ดีไม่ดีมากน้อยแค่ไหนก็คนดูก็เป็นคนตัดสินนะครับพอคนดูตัดสินว่าเขา ค่อนข้างชอบกับ character แบบนี้อะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างทำงานแล้วมันก็สบายใจชื่นใจครับ
อืม
อย่าง character คุณใหญ่อะทำให้ไบร์ทเขาเรียกว่าอะไร up level
ในการแสดงเออ
ใน character เนี้ย
เออ มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า character มันส่งด้วยแหละครับมันก็เลยแบบประจวบเหมาะกับ กับบทที่เราได้ด้วยมันก็เลยทำให้ภาพของเรามันค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ยครับ
อืมเราคือค่อนข้างจะยกเครดิตให้ทั้งบทให้ทั้งอะไรมากกว่าการแสดงของตัวเองเลยทั้งหมดเลย
ใช่ครับไบร์ทไบร์ทรู้สึกว่า
เออ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเพราะไบร์ทคนเดียวไบร์ทรู้สึกว่ามันเป็นแบบองค์ประกอบโดยรวมทุกๆอย่างเลยถ้าเกิดแบบมีแค่ไบร์ทคนเดียวมันก็คงไม่สำเร็จไบร์ทรู้สึกว่าแบบ ถ้าพี่ตีไม่เลือกไบร์ทถ้าเกิดว่าหน้าผมไม่ดีถ้าเกิดชุดมันไม่เข้าหรือว่า
อ่า
location หรือแสงไฟหรือ prop อะไรต่างๆมันไม่
เออ
มันไม่มันไม่ส่งเราอ่ะมันก็
อ่า
มันก็ไม่ได้ครับไบร์ทเลยรู้สึกว่าแบบทุกองค์ประกอบมากกว่า
แต่ได้ชมตัวเองบ้างไหมคุณเล่นดีนะการแสดงสายตรงสายตาอะไรอย่างเงี้ยได้ชมตัวเองบ้างไหม
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ เออไม่ได้ชมตัวเองขนาดนั้นแต่ว่าเรา เราเรียกว่าเราเก็บเกี่ยวมันมากกว่าหมายความว่าอ๋อเรารู้ว่าตรงไหนมันดีแล้วก็โอเคทำต่อหรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆได้ถ้าเกิดแบบไปมีเรื่องอื่นมาเล่นเราก็โอเคหยิบใช้ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับเป็นประสบการณ์มากกว่า
อ๋อ เห็นแนวทางการแสดงตัวเองชัดขึ้นไหมพอพอได้เล่น
เออไบร์ทรู้สึกว่าจริงๆแล้วการแสดงมัน มันไม่ได้ fix อะครับหมายความว่ามันไม่ได้แบบ เราเล่นแบบนี้แล้วเราต้องเล่นแบบนี้ตลอดไปอย่างเงี้ยเหมือนแบบเมื่อก่อนเราเล่นชายหญิงปกติมาก่อนหรือว่าเป็นแบบว่ามีวายมาบ้างหรืออันนี้มันเป็นวายเต็มตัวไบร์ทรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมันก็เป็นการแสดงเหมือนกันหมดมันก็เป็นแค่ category category หนึ่งแค่นั้นเองไบร์ทรู้สึกว่า ก็แต่ว่าทุกๆบทบาทเนี่ยมันก็ เอ่อช่วยส่งเสริมเราหมายความว่าพัฒนาประสบการณ์เราพอเรามาเล่นตรงนี้ มันดีเราก็เก็บตรงนี้ไปใช้ในอนาคต
อืมอีกอย่างหนึ่งเหมือนคนได้รู้จักตัวตตัวตนไบร์ทมากขึ้นอย่างปกติเจอก็จะนึกว่าเอ้ยไบร์ทเป็นคนเรียบร้อยแต่อีกมุมหนึ่งคือคุณเป็นคนตลกอยู่
ครับ ครับ ครับก็ปกติเราไบร์ทก็ไม่รู้เหมือนกันจนเออกระทั่งเวลาคน มาบอกว่าไบร์ทไม่ใช่คนตลกแต่ว่าตัดคลิปมามันมันตลกอะไรเงี้ยหมายความว่าพอมันมีคลิปยืนยันเราก็เถียงไม่ได้ว่าอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ใช่แต่ด้วยความที่เออ ในเรื่องอะครับ
อืม
มันเป็นวัย gen ค่อนข้างใกล้ๆกันทั้งแบบทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยเวลาคุยกันมันก็เฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ยครับ
อ่า เออ
ใช่แล้วเราก็สนิทกับพวกพี่เขาด้วยมันก็เลยภาพมันก็เลยออกไปเป็นแบบนั้น
อืมเอาจริงคิดว่าตัวเองไม่ใช่คนตลก
ก็ ไม่ใช่เครียดเลยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าแบบตลกจนแบบ
ปล่อยมุกโบ๊ะบ้าอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าพอมันออกไปแล้วมันก็เออมันก็มีมุมแบบนั้นด้วยอะไรอย่างงี้
เออเซอร์ไพรส์กับมุมใหม่ของตัวเองไหม
ไบร์ทคิดว่ามันก็คงไม่ใช่มุมใหม่ของตัวเองเพราะไบร์ทรู้สึกว่าไบร์ทก็ไม่ได้แบบว่าต้องไปยิงมุกต้องไปอะไรมันก็เป็นแบบเวลาไบร์ทอยู่กับพวกพี่เขาไบร์ทก็ตลกตลกสนุกสนุกอยู่แล้วแต่ว่าพอแบบเออคนมาเห็นมุมใหม่ๆเราเราก็เออเราก็แปลกใจกับตัวเองเหมือนกัน
อ
อะไรประมาณนั้น
ตอนนี้มีแฟนๆมากขึ้นไหม
ครับก็
อืม
หลังจากที่ซีรีส์ on ไปก็แบบมีแฟนๆเยอะมากขึ้นที่แบบว่าติดตามจากทั้งเรื่องอื่นๆแล้วก็เรื่องนี้ด้วยแต่ว่าส่วนมากก็น่าจะมาจากเรื่องหอมกลิ่นนี่แหละครับใช่
อืมเป็นยังไงบ้างพอเริ่มมีแบบผู้ติดตามเนาะ
ก็ ครับก็จริงๆก็ รู้สึกดีใจแหละอย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณเขาที่แบบว่าเขาแบบมาติดตามเราซึ่งแบบบางคนไม่เคย ไม่เคยเจอเลยเขาก็แบบมามาเจอเราแล้วบอกอุ๊ยคนนี้ไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ก็รู้สึกขอบคุณที่เขาแบบว่าเริ่มมา support เราตั้งแต่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเจอช้าหน่อยก็ดีกว่ายังไม่เจออย่างนี้
ใช่ครับ
เออมีไหมมีชื่อด้อมหรือยังตอนนี้
มีแล้วครับก็เพิ่งเพิ่งจริงๆไปก็เพิ่งประกาศไปเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับแต่จริงๆคิดมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้รวมพลเดี่ยวเลยปกติก็จะแบบรวมพลคู่กับนนท์รวมพลรวมกันแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไป ประกาศตอนที่อยู่กับนนท์ด้วยมันก็เกรงใจเขาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรานิดนึงอะไรเงี้ยครับไบร์ทก็เลย เอ่อเพิ่งประกาศไปว่าชื่อด้อมของไบร์ทชื่อว่าโซครับ S O L แปลว่าพระอาทิตย์ครับ
โอ้
ใช่ครับซึ่ง S O L ครับ
S O L แปลว่าพระอาทิตย์
ใช่ครับใช่ครับก็เหมือนแบบไบร์ทก็เป็นแปลว่าแสงอะไรอย่างเงี้ยครับโซก็แปลว่าพระอาทิตย์ก็บอกว่าถ้าเกิดแบบไบร์ทไม่มีแฟนคลับคอย support ไบร์ทเหมือนแบบไม่มีพระอาทิตย์เนี่ยก็จะไม่มีแสงอะไรประมาณนี้
โอ้ลึกซึ้งคิดนานไหมก่อนคิดนานไหม
ครับ ก็จริงๆก็ ไบร์ทอยากได้อะไรที่มันเกี่ยวกับพระอาทิตย์อยู่แล้วเพราะว่าไบร์ทก็แบบเป็นแสงอะไรเงี้ยแล้วก็ชื่อไบร์ทรพีพงศ์ก็แปลว่าพระอาทิตย์แต่ไบร์ทรู้สึกว่ามันค่อนข้างเกี่ยวโยงกันไบร์ทก็เลยอยากอยากให้ความเป็นพระอาทิตย์พระอาทิตย์นี้มันแบบว่าคอย support กันซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับ
อืมมีความร้อนแรงไหมคะด้อมคุณ
เอ่อ
เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างนี้คือแบบความร้อนแรงพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้
อาเป็นความอบอุ่นมากกว่าไม่ไม่ร้อนแรงเป็นความอบอุ่นมากกว่าครับ
เออตามสไตล์ไบร์ทอบอุ่น
<laughs> ครับน่าจะประมาณนั้นครับ
อย่างที่เราสำรวจมา nature ของแฟนๆเราจะเป็นประมาณไหนมวลรวมอะไบร์ทสัมผัส
เออจากที่ไบร์ทเห็นนะครับเขาก็จะค่อนข้างตลกเหมือนกันส่วนใหญ่อะไรเงี้ยก็ ก็น่ารักด้วยครับเขาคอยแบบ support เวลาแบบเวลาเขามาเจอเวลามีจดมงจดหมายอะไรเงี้ยก็เราก็อ่านมันก็แบบเขาก็จะคอยให้กำลังใจเราแบบเฮ้ยคอยติดตามอยู่นะเล่นดีมากเลยแล้วก็จะบางคนก็จะแบบ เขียนเล่าเรื่องของตัวเองเออคนนี้เป็นอันนี้อันนี้มาเจอครั้งแรกหรือว่าคนนี้มีอันนี้มาคนนี้มาจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เลยเขาก็จะแบบมาบอกเราก็อ่านแล้วเราเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ประทับใจเราได้รับรู้เรื่องราวของเขาอะไรเงี้ยถึงแม้ถึงแม้ว่าบางทีเราก็บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าคนคนนี้คือใครร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยหรือบางคนเรารู้จักอะไรเงี้ยแต่แบบพออ่านไปแล้วมันรู้สึกว่าเออมันก็ช่วย heal เราช่วยแบบมีเติมไฟในตัวเราอะไรเงี้ยเหมือนที่บางคนเขาก็บอกว่าเออ เขาก็เหมือนมีเราคอยช่วย support เขาทำให้เขามีแรงทำงานเราก็เหมือนกันอะไรเงี้ยครับมันก็เราก็ช่วยกันทั้งสองฝ่าย
ตอนเข้ามาในวงการเลยเราเคยคิดไหมว่าเราจะมีแบบวันนี้มีภาพนี้ที่แบบว่าเห็นภาพแบบ
โอ้ไม่เลยครับเพราะว่าแรกๆมาตั้งแต่ที่ไบร์ทเข้ามาอยู่เนี่ย มีแฟนคลับแบบ แรกๆเลยมันก็น้อยมากจนช่วงหลังๆมาก็ยังน้อยอยู่แบบไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าเขาว่ามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอมาเรื่องนี้มันแบบ เยอะขึ้นแบบ แตกต่างมากๆเลยครับยิ่งวันล่าสุดที่ที่รวมคนเดี่ยวไปที่แบบมันประกาศชื่อชื่อด้อมนี่ครับก็แบบคนไปหาเยอะมากๆก็รู้สึกแบบ วันนั้นยังตกใจเลยบอกว่าแบบวันนี้คนมันแบบยังคุยกับพี่โบที่แบบไปดูแลบอกว่าเขามาดูหนังเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าไปไปรวมคนที่ดูหนังอะไรเงี้ยพอบอกว่าคนมาหาแล้วก็โอ้โห แบบ ประทับใจมากแล้วก็แบบว่าเออ ตื้นตันตอนแรกจะพูดแต่ถ้าเกิดพูดก็คงจะแบบมีน้ำตาคลอแน่นอนอะไรเงี้ยพี่แอดมินที่เป็นแบบคนคอยคุมบ้านเงี้ยเขาก็ร้องไห้ อะไรเงี้ยครับเขาก็แบบ ดูแลเราตั้งแต่เขาอยู่กันสามคนห้าคนอะไรเงี้ยตั้งแต่ไปอยู่มัธยมอะไรเงี้ยครับเขาเขาเห็นเราแบบมีแฟนคลับมาเจอเรามากขึ้นเขาก็เขาก็ดีใจกับเราอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าแฟนคลับเป็นเรื่องที่ sensitive ของไบร์ทไหม
เออ sensitive เหรอไบร์ทรู้สึกว่ามัน เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีไฟในการทำงานมากขึ้นด้วยมากกว่าครับคอยช่วยแบบเราผลักดันอะไรเงี้ยแล้วไบร์ทรู้สึกว่าเขาก็บอกเราในสิ่งที่มันดีมันไม่ดีเวลาเขาติชมอาจจะไม่ใช่แฟนคลับไบร์ทร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแบบบางคนผ่านเข้ามาดูแล้วก็มาบอกเราอะไรเงี้ยถึงเรื่องก่อนๆหรือแบบ เฮ้ยวันเรื่องนี้เล่นแข็งเรื่องนี้เป็นยังไงไบร์ทรู้สึกว่าไบร์ทรู้สึกว่าการติชมเป็นสิ่งที่ค่อนข้างค่อนข้างดีถ้าเกิดติชมแบบว่ามีเหตุมีผลนะครับจะไม่ใช่แบบว่ามาด่าๆๆอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังไม่เคยเจอคนด่าแต่หมายความว่าเวลาติชมอะเรารู้สึกว่าเออเราก็อยากจะแบบรู้สึกขอบคุณเขาที่เขาแบบ เออติมาปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าโอเคเราควรจะแก้ไขอะไร
เขาแบบไม่ใช่แค่แบบรักเราอย่างเดียวแต่เขาแบบช่วยสอนเราด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็ยิ่งเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยยิ่งเรื่องแรกข้ามสีทันดรเรื่องแรกก็กลับกลายมาเป็นมีมของไบร์ทอีกเพราะว่าแฟนคลับเขาก็ไปตามดูเรื่องแรกๆอะไรอย่างงี้เขาก็จะมาล้อไบร์ทแบบชื่อน้องเอนจอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะ <chuckles> แล้วก็แล้วก็จะแบบว่ามีมีมบางอันแบบหันไปคุยกับกำแพงเขาก็คุยกับใครอะไรเขาก็จะแบบมาแซว
อ๋อย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆเราอะไร
ๆใช่ครับตั้งแต่เรื่องแรกเลย
โอ้ แล้วไบร์ทตั้งรับความรักที่เขาให้มายังไงอะตั้งรับกับความแบบว่ารักความปรารถนาดีหรืออะไรต่างๆที่เขาให้เรามาอะไรเงี้ย
เออ ไม่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ตั้งรับแต่หมายความว่าเราก็รับฟังกันแล้วก็แล้วก็หมายความว่าก็อย่างที่บอกอะเรา เราคอย support กันมากกว่าครับมันก็ไม่จำเป็นต้องตั้งรับหรือรับมืออะไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องดีๆอยู่แล้วครับ
แต่มันก็ไม่ได้มีความกลัวใช่ไหมว่าแบบว่าเออถ้าเขารักเรามากเขาต้องคาดหวังกับเรามาก
คาดหวังกับตัวเรา
เอออันนี้ไบร์ทก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับแต่หมายความว่า เวลาทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยไบร์ทก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่กับงานเขาอาจจะชอบผลงานนี้ของเราแต่ว่าผลงานต่อไปอะเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ว่า เราก็ไม่ได้ไปคาดหวังให้เขาชอบแต่ว่าเราอะส่วนตัวเราเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับไบร์ทก็ไม่สามารถแบบไปบังคับใครหรือกำหนดใครได้ว่าคุณจะต้องอยู่กับเราตลอดหรืออะไรเงี้ยไบร์ทรู้สึกว่าเขามาเจอเราเรื่องนี้แล้วเขาชอบเราก็ก็โอเคแล้วก็เป็นก็เป็นกำไรของเราแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีต่อเราแล้วถ้าเกิดวันหน้าเขาจะไปชอบคนอื่นก็ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็มีสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วเราไม่ได้แบบว่าคุณต้องมาชอบเราคนเดียวหรืออะไรเงี้ยมันไม่มันไม่จำเป็นครับ
เคยเห็นนนกุลอ่านจดหมายแฟนคลับแล้วร้องไห้อะเออมี moment นั้นไหมตอนที่เอาจดหมแฟนคลับว่าอ่าน
อืม เออไม่ไม่ของไบร์ท
อยาก
ไบร์ทไม่ได้มีถึงขนาดไม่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 รู้ด้วยซ้ำไปว่านนท์เขาร้องไห้เรื่องอะไรนะครับ
ใช่เขาเขาเออเขาเคยแบบว่าอ่านจดหมายใช่แล้วเขาก็ร้องไห้เออเออเหมือนไลฟ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อ๋อ อ๋อ ครับแต่ไบร์ทรู้สึกว่าของไบร์ทน่าจะเป็นแบบว่าการให้กำลังใจมากกว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบว่าเล่าเรื่องบางทีบางคนจะเป็นเล่าเรื่องของเขาอย่างที่บอกไปหรือว่าแบบ
เออ
คอยสนับสนุนอยู่นะเพิ่งมาเคยเจอกันครั้งแรกเลยนู่นนี่นั่นบางคนก็ไม่ได้มาหาฝากจดหมายมาจากคนนี้มาหาอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็เขียนมาบอกว่าโอ๊ยตอนนี้เป็นอันนี้อยู่แบบขาหักมาไม่ได้แบบมาเจอนู่นนี่เพิ่งหายมาอะไรเงี้ย ไบร์ทรู้สึกว่าเออมันเวลาเราอ่านไปเราก็รู้สึก เออได้ได้รับรู้เรื่องราวของเขาด้วยนอกจากที่เขาจะรู้เรื่องเรามันก็ค่อนข้างแบบเหมือนแชร์เรื่องราวซึ่งกันและกันเงี้ย
สำหรับไบร์ทแฟนคลับเขาเรียกอะไรอะเปรียบเหมือนอะไรบนโลกใบนี้
ก็เปรียบเหมือนพระอาทิตย์แหละครับถ้าเกิดอย่างที่บอกเลยก็ตามชื่อด้อมเลยไบร์ทรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบ ไบร์ทไบร์ทรู้สึกว่ามันจริงๆถ้าเกิดแบบไบร์ทไม่มีพวกเขาคอย support ไบร์ทก็ไม่รู้ว่า เวลามันหมดไฟหรือว่าเวลามันแบบ ไม่มีแรงหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังมีแฟนคลับที่คอย support เราอยู่ถึงแบบว่าบางที เรามีปัญหาเราปรึกษาคนอื่นหรืออะไรเงี้ยแต่บางทีเราไปเปิดทวิตเจอ Twitter อย่างเงี้ยเราก็เจอคนแบบชมว่า อะเราเล่นดีเราการแสดงโอเคเราหน้าตาโอเคหรืออะไรเงี้ยมันก็ มันก็พอมันเป็นสิ่ง positive อะมันก็ช่วย heal heal เราอย่างเงี้ย
เราไบร์ทอยากดูแลเขายังไงบ้างแบบอ่ะบางคนมารอทั้งวันเพื่อมาเจอเราแค่สิบนาทีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับไบร์ทก็พยายามอยู่กับเขาให้มากที่สุดแบบบางคนแบบมาขอถ่ายรูปไบร์ทก็ถ้าเกิดแบบไม่ได้ติดอะไรจะไปงานต่ออะไรเงี้ยไบร์ทก็ให้เขาถ่ายบางทีแบบเขาไม่กล้าถ่ายไบร์ทก็เรียกเขาบอกว่าเฮ้ยพี่มาถ่ายได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไบร์ทก็จะทำของไปแจกแฟนคลับเรื่อยๆตั้งแต่แบบแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ เออแต่ไม่ใช่ช่วงแรกๆแต่หมายความว่าช่วงแบบตั้งแต่เริ่มมีคนเยอะประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเริ่มแบบ มีของไปฝากเรื่อยๆคนมาหาก็จะมีของมาฝากเรื่อยๆแบบไบร์ทรู้สึกว่าไบร์ทไบร์ทไม่สมควรที่จะแบบเป็นคนรับอย่างเดียวเพราะว่าบางที บางทีแบบแฟนคลับมาหาเราเขาก็จะมีขนมมีเสื้อผ้ามีนู่นมีนี่มีนั่นมีดอกไม้มาให้เราเราก็รู้สึกว่าเราแบบ ไม่ได้อยากจะเป็นคนที่รับอย่างเดียวบางคนซื้อมาให้แบบของบางอย่างมันมีมูลค่าไบร์ทก็บอกบอกไปฝากพี่บวกว่าแบบไม่ต้องซื้อของแพงๆมาให้เราแบบว่าเออมาเจอกัน มารับความรู้สึกของกันและกันดีกว่าไม่ต้องซื้อของแพงๆหรือว่าซื้ออะไรมาให้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอแบบโอเคอย่างล่าสุดที่ที่แฟนคลับมาหาเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเยอะไบร์ทก็ทำเป็นกระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยเพราะว่า เรื่องของหอมกลิ่นความรักมันจะเริ่มเริ่มจะเข้มข้นเริ่มจะดราม่าแล้วเราก็เลยทำ
เตรียมไว้เหรอ
เราก็เลยซื้อกระดาษทิชชู่แล้วก็แปะสติกเกอร์หน้าเราว่าแบบ
เออ
เช็ดน้ำตาเถอะนะคนดีแล้วก็มีแฮชแท็กชื่อเราอะไรเงี้ยไปไปให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออคนที่คนที่มาเขาได้รับไปเขาก็น่าจะแบบว่าเออ happy อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
โอ้ยมันใส่ใจนะเนี่ยรายละเอียด
ครับนิดๆหน่อยๆครับก็จะแบบเออมันก็ก็อย่างที่บอกมันเราไม่ควรรับอย่างเดียวนะครับใช่
เรา appreciate อะไรกับความพยาย ความรักที่เขามีให้เรา
ก็อย่างที่พี่บอกเลยแบบประทับใจเขามากๆก็อย่างล่าสุดเขาก็มีไปทำเป็นบิลบอร์ดขึ้นให้อะไรเงี้ยครับโปรโมทโปรโมทไว้ตรง เอ็ม บี เค ครับ แล้วก็มีตุ๊กๆแล้วก็มีแบบที่เป็นคนเดินอะไรเงี้ยครับก็ ตอนแรกไปยังงงอยู่เลยว่าใช่ของไบร์ทจริงหรือเปล่าพอพี่โบมาบอกไว้แบบพี่พี่พี่ที่ดูแลไบร์ทมาบอกว่าแบบเออเนี่ยแฟนคลับทำให้นะไบร์ทบอกว่า ทำในเนื่องในอะไรเพราะว่าปกติส่วนใหญ่จะเป็นแบบวันเกิดหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ยังไม่ใช่วันเกิดไบร์ทเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบบทำมาให้เพราะอยากโปรโมทเราเพราะว่าแบบเออซีรีส์เรา on อยู่ด้วยเขาอยากโปรโมทตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบประทับใจเขามากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณที่แบบว่าเขาแบบทุ่มเทอะไรเงี้ยบางคนแบบ ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เลยอย่างเงี้ยบางคนทำงานแล้วเขาก็ต้องเหนื่อยแล้วเขาต้องแบบแบ่งเงินมาช่วยเราอะโปรโมทอะไรเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณเขามากๆเลยอะไรเงี้ย
แต่ว่าวันนี้ก็ก็สมกับที่เขาโปรโมทนะเราก็แบบเออถูกค้นพบมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ
ก็คนรู้จักมากขึ้นครับก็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 ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืมสำหรับไบร์ทไบร์ทรู้สึกว่ามันคือเขาเรียกว่าค่าตอบแทนของความพยายามที่ผ่านมาของไบร์ทไหมเพราะว่ากว่าจะมาวันนี้ไบร์ทก็แบบก็ผ่านมาหลาย
ก็ ครับ
หลายเรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมันก็ มันก็เป็น ตาม step ของมันอะไบร์ทคิดว่าแบบแรกๆมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นก่อนแต่ว่าเพื่อพอมันถึงจุดหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็
เออ
คนก็เริ่มรู้จักมากขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าในอนาคตไบร์ทก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
มันอาจจะดีขึ้นมากกว่านี้ก็ได้หรือว่าอาจจะแบบแย่ลงกว่านี้ก็ได้ไบร์ทก็แบบไม่อยากจะไปคาดหวังอะไรต่อในอนาคตมากอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเราแสดงว่าเราทำงานในวงการด้วยความไม่คาดหวัง
ถามว่าคาดหวังไหมก็ประประมาณหนึ่งมากกว่าครับแต่แบบ
เลย เออ เออ
ถ้าหวังเยอะเกินมันก็จะแบบถ้ามันไม่ได้มันจะ fail เยอะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่อย่างจริงๆเรื่องหอมกลิ่นความความรักตอนแรกมันก็ไม่ได้คาดหวังเยอะแต่พอแบบทุกอย่างมันออกมาดีอะเราก็รู้สึกแบบ อยากให้ซีรีส์มัน mass กว่านี้จังเลยอะไรเงี้ยเพราะบางคนก็ยังเข้าไม่ถึงในการแบบยังบางคนยังไม่รู้เลยว่า on แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนนึกว่าจบไปแล้วด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยครับใช่มันก็เลยรู้สึกว่า ทุกๆคนทุกๆทีมทำงานหนักมากๆไบร์ทก็เลยรู้สึกว่าทุกๆคนควรจะได้รับสิ่งต่างๆนี้ไปด้วยกันไม่ใช่แค่ตัวไบร์ทหรือตัวทุกๆตัวคนแบบคนนำอะไรเงี้ยจริงๆยังมีไกด์ยังมีอาหลียังมี เอ่อเทียนมีพี่อาติล่าหรือมีคนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าใช่ครับเพื่อนๆนักแสดงเขาก็แสดงกันดีมากๆแล้วเขาก็ทำการบ้านหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยครับไบร์ทก็รู้สึกว่าทุกๆคนสมควรจะได้รับสิ่งพวกนี้ทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่ตัวนักแสดงนำอะไรเงี้ยครับ
เพื่อนๆในเรื่องหลายคนนักแสดง
อย่างตัวไบร์ทกว่าจะมาถึงวันที่แบบประสบความสำเร็จในวันเนี้ยมันมีช่วงที่เรารู้สึกแบบหมดไฟหรือมีช่วงที่เรารู้สึกท้อบ้างไหม
ครับ ก็มีมีบ้างครับมีเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆ อย่างที่บอกก็ช่วงหมดไฟเยอะที่สุดก็ช่วงช่วงนี้ด้วยด้วยด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนจริงๆพอเรา พอกระแสซีรีส์มันออกมาดีอะเราก็คาดหวังประมาณหนึ่งเพราะตอนแรกไบร์ทไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะขนาดนี้แต่พอแบบทุกๆอย่างมันออกมาดีมากๆอะ production เอยอะไรเอยคนชมเอยหรือว่าคนแชร์เอยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างดีแต่พอมันแบบ ยังไม่ได้ mass มากขนาดนั้นอะเราก็รู้สึก fail ประมาณหนึ่ง
แอบแอบเสียดายเนาะมันแอบเสียดายประมาณนั้น
ใช่ๆๆใช่ครับก็แอบเสียดายประมาณหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกไปแบบทุกๆทีมทุกที่ทุกๆทีมเขาแบบทำงานกันแบบ ทำงานหนักและทำงานกันดีมากๆอะมันก็อยากให้ทุกคนแบบได้รับได้รับคำชมแล้วก็ได้รับแบบความรู้จักมากกว่านี้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบทางพี่พี่ตี๋พี่บอสผู้กำกับหรือว่าดีฮับอะไรต่างๆหรือว่าจะเป็นแบบทีมหน้าผมไฟชุด Prop อะไรเงี้ยไม่รู้สึกว่าทุกคนควรได้รับการรู้จักเหมือนแบบซีรีส์ดังๆเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ <chuckles> ไม่ไม่ใช่ไบร์ทรู้สึกว่ามันไบร์ทรู้สึกว่ามันมันจริงๆเพราะว่า เพราะว่าทุกๆคนตั้งตั้งใจทำงานจริงๆมันมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่แบบตัวนักแสดงหลักหรืออะไรเงี้ยครับใช่
เออแบบไม่ใช่ไม่ได้แบบว่าเออไม่ได้ว่าแบบไบร์ทต้องแบบดังไปคนเดียวแต่อยากให้ทุกคน่
ใช
ที่มันทำด้วยกันมาอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่ๆไบร์ทยังบอกเลยว่าอะไรนะครับ
เขาก็เลยมีกำลังใจเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าคนอื่นๆเขาก็ไบร์ทก็รู้สึกว่าเขาก็เต็มที่เขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันต้องดีมากๆแน่ๆเลยไบร์ทยังบอกพี่ตี๋พี่บอสเลยบอกว่าถ้ามี meeting ต่างประเทศอะพี่พี่บอสลองขายแบบว่าแพ็คไปหมดเลยจะได้ไปเที่ยวด้วยกันต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง <chuckles> เราก็กำหนดไม่ได้เราก็กำหนดไม่ได้ใช่
แล้วหลังจากนี้แบบว่าซีรีส์เขาจะมีอะไรแบบไหมมีกิจกรรมแล้วมีงานมีอะไรแบบเพิ่มอีกไหม่
เอ อจริงๆที่ที่ที่แอบรู้ๆมานะครับก็อาจจะแบบมีตอนจบ อี พี สิบสองอาจจะแบบมีดูในโรงหนังอะไรอย่างงี้แต่ว่า ยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอาจจะแบบประมาณที่ได้ยินมาก็แบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดูกระแสอยู่ว่ายังไงครับ
อ่าก็เดี๋ยวรอให้แบบว่าแฟนๆรอติดตามกันเนาะ
ใช่ครับ
เออสำหรับอยากให้อยากให้คนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยช่วยแบบ ไปทำยังไงกันอีกดีแบบให้ให้มันได้แบบว่ารับ
เอ่อไบร์ทรู้สึกว่าตอนนี้คนแค่ คนแค่บางกลุ่มยังมันน่าจะมีคนแบบกลัว drama เยอะเกินอะไรเงี้ยเพราะด้วยด้วยความที่เป็นแบบว่า
พีเรียดด้วยเนาะ
ขึ้นชื่อเรื่องนี้มันก็ขึ้นชื่อเรื่อง drama นิดๆอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆมันแบบจบดีอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนเขาจะกลัวว่า จบมาแล้วจะ drama แน่เลยอะไรเงี้ยกลัวเศร้าด้วยหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือแบบว่าคนบางคนยังไม่รู้เลยการโปรโมตอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่ายังไม่ทั่วถึงอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยอาจจะแบบว่า กระแสยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าคนที่ดูอะเขาก็โปรโมตให้เรื่อยๆอยู่แล้วในการแบบปั่นทวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเจ็ดตอนแปดอะไรเงี้ยทวิตก็ ก็ขึ้นแสนหมดครับอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ก็อยากให้แบบ
แต่หลายๆคนก็คาดหวังว่าภาคสอง
ใช่ครับแต่ก็ต้อง
สามารถไหมถ้าสำหรับไบไบว่า
เอ อถามว่าสามารถไหมมันก็สามารถครับแต่ว่า ภาคสองมันภาคสองมันค่อนข้างยากกว่าภาคหนึ่งเยอะมากๆด้วยเรื่องทุนอะไรต่างๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันย้อนกลับไปแบบเก่ากว่านั้นเยอะเป็นยุคแบบ รบกันขี่ม้าทำเป็นกองทัพอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
คือถ้ามีมันต้องย้อนกลับไปยุคนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นยุคแบบขี่ม้ารบกันอะไรอย่างนั้นเลยครับใช่ครับแต่ด้วยด้วยเรื่องทุนด้วยถ้าเกิดกระแสภาคหนึ่งมันแบบไม่ได้ปังมากคนก็อาจจะแบบไม่ได้กล้าลงทุนอยากทำภาคสองสักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดังนั้นมาอยู่เยอะๆนะคะภาคสองจะได้แบบพุ่งไปเลย
ครับผม <chuckles>
เอออ่ะแล้วไบร์ทเอ่อหลังจากนี้นอกจากพิมพ์แล้วมีอะไรยังไงให้ติดตามบ้างครับ
ครับผมก็ตอนนี้เอ่อหอมกลิ่นความรักก็หอมกลิ่นความรักก็น่าจบก็ช่วงต้นเดือนพฤศจิกาครับแล้วก็จะมีปิ่นอนงค์ครับผมก็จะ on air ทางช่องสามครับน่าจะช่วงต้นปีหน้าครับ
ก็จะได้เห็นการแสดงไปแบบเรื่อยๆแหละ
ครับใช่ครับ
มันจะไปเวร้องเพลงบ้างไหมสนใจบ้างไหม
เออจริงๆก็มีฝึกร้องอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็จริงๆก็ฝึกมาตั้งนานแล้วเพราะว่าไบร์ทเป็นคนพูดเร็วแล้วก็พูดไม่ชัดก็มีการแบบไปเรียนร้องเพลงหรือว่าเป็นการฝึกร้องให้มันแบบพูดโอเคขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ครับแต่ว่า เอ่อ การทำเพลงหรืออะไรเงี้ยก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตไม่รู้ว่าเรา ร้องเพราะไม่เพราะยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องดูอีกทีหนึ่งครับ
เนาะก็รอติดตามเนาะ
ครับผมก็ฝากทุกๆผลงานของไบร์ทด้วยนะครับแล้วก็ฝากเอ่อโซเชียลมีเดียของไบร์ทด้วยนะครับก็ไบร์ท อาร์ พี พี ครับ ครับขอบคุณครับ